เต้
คะ
นี่ของทาครีมไว้ไหม
ทาครีมอะไรอ่ะ
ทาครีมกันแดดไง
กันแดดเหรอ กันแดดช่วยเรื่องอะไร
ช่วย
นอกจากกันแดดแล้วอ่ะทำให้เป็นอะไรอ่ะไปหาก่อน
ถ้ากันแดดเนี่ยทำให้ผิวเราสวยแต่ว่าถ้าแต่ว่า
มา แบมือค่ะ อันนี้นะคะบำรุงผิวก่อนเลยนะคะ อ่ะ จัดการเลยค่ะ
ถูหน้าเลยถูก
ใช่ อันนี้ถูหน้าได้ทำให้ผิวหน้านิ่มนวลเหมือนก้นเด็ก ติ้ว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 อ่ะเอาอีกไหมเอาอีกไหม
หอมหอมอ่ะ
เอาอีกไหมหอมไหม
หอม
ครีมพี่เป้หอมไหมเอาไหนอีก จะทาอะไรอีก
เราจะทาพื้นกันแดด
กันแดดนี่พี่เป้มีกันแดดเด็กไหมนะ อ่ะ อันนี้ก็ได้ มา
หล่อกันแดด
ทำให้ผิวขาว ป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 
ทาหน้าใช่ไหม
ใช่ ทาแล้วหน้าริวจะนุ่มมาก อืม ถึงไปทานน้ำตบก่อน นี่น้ำตบ
อุ๊ยทำไมหน้าดูขาวน่ะ
ขาวเลย โอ้โห ครีมอะไรมันดีอย่างเงี้ย เห็นผลทันตาเลยอ่ะ หืม
หน้าดูค่อยๆขาวเรื่อยๆเนี่ย
อ่ะ ขาว เนียนนุ่มด้วยไหม
นุ่มอีก
นุ่มไหม นุ่มเหมือนอะไร
มันตุ๊กตา
อืม อยากทาอะไรอีก บอกพี่เป้มา
อือ
อ่ะอันนี้ก็ได้ บำรุงให้เนียนนุ่ม อ่า
เหมือนเดิมเหรอ
ลอง เออถูถูถูก่อน อืม ถู อืม
ใส่ ตรงหน้าใช่ไหม
ใช่แล้ว เป็นยังไง
อุ๊ยทำไมทำไมแบบลมมันเข้าจมูกหรือมันหอมอ่ะ
หอมมากเลยนะ อืมเนี่ยหรือดูสิทาแล้วแก้มจะเนียนนุ่มเห็นไหม
พี่อัน เห็น
อืม นี่นี่ พี่แอมล่ะคะ
เฮ้ยนุ่มจริงด้วยดูดิ
ไหน อือหือ อือหือ นุ่มมากเลย พี่แอมทาไหมริวทาแล้วหน้าริวจะขาว พี่แอมทาอะไร
อุ้ยจะนุ่มมากเลยอ่ะ
พี่แอมเอาอะไร พี่แอมอะไร
มันนุ่มมากเลยอ่ะ
เอาอะไรบอกป้า
อืมเจ้าครีมของริวที่ทาให้เมื่อกี้
อ่ะ อ่ะ แบมือค่ะ
อันมันต้องมันแต่ว่าผิวมันจะแบบนิ่มนะ
อ่ะถูถูแล้วก็ทาหน้า ผิวจะเนียนนุ่ม อืม
เฮ้ยเหมือนตุ๊กตาเนี่ยไหม
เป็นไง นุ่มไหมคะ
นุ่ม
มันแปลกๆ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ริวเห็นถึงความแตกต่างบ้างไหม
ไม่เลย
อ้าว สรุปว่านุ่มหรือไม่นุ่ม หน้าเปลี่ยนไหม
นุ่ม นุ่มหน้าไม่เปลี่ยน
แต่หน้านุ่มขึ้น
ใช่แล้ว
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายอุ๊ย นุ่มมากเห็นไหม
นุ่มมาก นุ่มมาก โอเค